หวัดดีพี่น้องวันนี้โลกคิดป่าข้าวหัวลาวันนี้จะทำน้ำพริกหมู ทอด หมูทับ ทอดนะพี่น้องนะเอาวางเตาก่อนแล้วมาเลยปรุงให้เว้ยกระเทียมกับ หัวหอมครับ อันนี้ช้อนหนึ่งน้ำตาลปี๊บอันนี้มะนาวนะพี่น้องนะแล้วก็กะปิน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็อันนี้มะขามประมาณ3-4 ช้อนพริกประมาณ3 ช้อนโต๊ะแล้วก็หมูสับประมาณ200 2 ขีดอะ2 ขีดได้ไงไงใส่น้ำมันก่อนกันเลย กระตาร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เจียวนี่ก่อนกับเจียว หัวหอมกับ กระเทียมที่สับพี่น้องเอ้ยอันนี้เจียวไอ้เรื่องนะนี่ กระเทียมกับหัวหอมนี่สับนี่ต้องให้เรื่องก่อนนะพี่น้องนะแล้วก็เราก็ใส่ เนื้อหมูลงไป นะ กลิ่นมันจะได้หอม เนี่ย เราผัดไอ้หมูสุกก่อน ผัดไอ้หมูสุกพี่น้องเออพอหมูสุก ใส่พริกป่นลงไปเลย3 ช้อน ตามด้วยกะปิพี่น้องเออประมาณ2 ช้อนครึ่งได้มั้งเลยแก่ๆนะใส่ลงไปเลยคน <coughs> จามแล้วพี่น้องเออ ตามด้วยน้ำมะขามประมาณ4 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาพี่น้องเออ1 ช้อน ผงปรุงรส1 ช้อนชา แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะน้ำเปล่าก็ได้โดดก็ได้แล้วแต่พี่น้องได้ ซึ่งคนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลนี่ละลายก่อนนะ น้ำตาลนี่ละลายไว้พี่น้องผมมันทุกความร้อน น้ำตาลอมเลย ขั้นตอนสุดท้ายน้ำมะนาว1 ช้อนพี่น้อง มันจะเร่งมากนะเพราะเราใส่น้ำมะขามแล้วเมื่อกี้ นี่ผัดไอ้ทุกกันนะ เนี่ย ทุกแล้วพี่น้อง นะผัดมาวันนี้เดี๋ยวแห้งแล้ว อ่ะใส่ถ้วย นี่พี่น้อง นี่เห็นไหมได้หนึ่งถ้วยหมู2 ขีดนี่ น้ำพริกหมูผัดพี่น้อง สูตรนี้นะ หลวงกิตไม่ต้องชิมเลย เพื่อนๆ ทำตามที่บอกตอนที่ว่าใส่ปรุงรสนะ นี่มีผักพี่น้อง ชิม ต้องกินแบบนี้พี่น้อง สูสีเลยกับน้ำพริกอ่องพี่น้อง นี่ น้ำพริกหมูผัด คำเติบ ยะ เป่าสักนิดนะพี่น้อง มันร้อน หรอยอย่างแรงเลยนะ สูตรนี้เด็ดแน่นอนเลย อย่าลืมกดติดตามมาหลวงกิตกัน แล้วคลิปต่อไปหลวงกิตทำไร เดี๋ยวหลวงกิตไปกินข้าวก่อน วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หรอยอย่างแรง